สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่องการเขียนกราฟนะครับ ในส่วนก่อนหน้าเราก็ได้พูดถึง อนุพันธ์อันดับหนึ่ง ที่มีในฐานะที่มีบทบาทต่อการเขียนกราฟนะครับ ก็คือ ในการเป็นตัวช่วย ดูว่า กราฟของเรานะครับมีช่วงไหนซึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด รวมทั้งจุดสูงสุดสัมพัทธ์และต่ำสุดสัมพัทธ์ คราวนี้นะครับเราจะมาที่เครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่สองนะครับว่าในการที่เราหาอนุพันธ์อันดับที่สอง มันมีประโยชน์อะไรสำหรับการเขียน กราฟบ้างนะครับ บทนิยาม สี่จุดสองจุดห้า บอกไว้ว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้บนช่วงเปิด เอ บี แล้ว f มีกราฟเว้าบนนะครับบนช่วงเปิด เอ บี ถ้า f prime เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง เอ บี นะครับ นั่นคือนะครับเรา หาอนุพันธ์อันดับสองของมันปรากฏว่าอนุพันธ์อันดับสอง มันมากกว่าศูนย์บนช่วง เอ บี นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ดูตัวนี้เทียบกับรูปภาพกัน ตรงนี้เป็นกราฟนะครับฟัง ฟังก์ชัน f ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่มีลักษณะเว้าบน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับการที่ f prime เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง เปิด เอ บี นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าดูจากรูปนะครับ เกี่ยวกับความเว้านะครับ มันเว้ามามาจากด้านบนนะครับ คราวนี้มาดูว่ามันสอดคล้องกับนิยามตรงนี้ไหมนะครับ f prime เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง เปิด เอ บี นะครับ เราดูช่วงเปิดจาก A ถึง B ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าความความชันของเส้นสัมผัส ถ้าเราเราดูจากตัวนี้นะครับ มันมีความเป็น ลบนะครับ มันทำมุมตั้ง กับแกน แกน x คราวนี้และมันก็เมื่อ เข้าใกล้ x ศูนย์นะนะครับ มันก็ยังเป็นลบลบอยู่จากด้านด้านซ้ายเนาะมันยังเป็นลบลบอยู่แต่ว่ามันจากลบเยอะๆนะครับ เช่นลบสองลบลบสามมันก็จะเข้าใกล้ศูนย์เข้าไปนะครับ พอหลังจาก x ศูนย์ตรงนี้นะครับ ความชันมันก็จะกลับมาเป็นบวกนะครับ มันก็จะมีความชันนะครับ ซึ่งก็คือ f prime เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็สอดคล้องกับเว้าบนนะครับ ถ้า f prime เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงเปิด เอ บี แล้วยังไงต่อนะครับ จาก f prime เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะ เนาะเราเคยเรียนไปแล้วว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับ บนช่วงเปิด เอ บี นะครับ ถ้า นะครับคือก็ต่อเมื่อเลยนะครับ ก็ต่อเมื่อ อ่าถ้าตัวนี้ต่ออ่าสามารถ diff ได้นะครับ สามารถ diff diff ได้ หาอนุพันธ์ได้บนช่วงเปิด A เอ บี เนาะตัวนี้ก็ต่อเมื่อ f prime x มากกว่าศูนย์บนช่วง เปิด เอ บี นะครับ คราวนี้เรามอง ซึ่งเจ้า f prime ก็เป็นฟังก์ชันชนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้น ในการที่ฟังก์ชัน f prime จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คืออนุพันธ์ ของ f prime นะครับ ก็คือ f double prime ก็คืออนุพันธ์อันดับสองของ f นั่นเองนะครับ จะต้องมากกว่าศูนย์บนช่วงเปิด เอ บี นะครับตรงนี้ก็คือที่มาของนิยาม คราวนี้นะครับในทางกลับกัน ในการที่เว้าล่างนะครับตัวนี้ ในการที่เว้าล่าง กราฟลักษณะนี้นะครับ เว้าล่าง นะครับถ้าดู อนุพันธ์อันดับหนึ่ง บนจุดต่างๆบนช่วงเปิด เอ บี นะครับอนุพันธ์อันดับหนึ่งหรือความชันของเส้นสัมผัสจากตรงนี้มาเป็นบวกนะครับจากด้านด้านซ้ายมาเป็นบวกแต่มันจะลดความเป็นบวกลงเรื่อยๆจน เป็นศูนย์นะครับที่ x x ศูนย์จากนั้นความชัน ติดลบนะครับ ยิ่งลบเยอะ ก็คือค่ามันน้อยนะครับสังเกตว่า f prime นะครับ f prime ในลักษณะนี้นะครับ มันจะมีค่าลดลงเรื่อยๆนะครับพอ f prime ลดลงเรื่อยๆก็แสดงว่า f prime x เป็นฟังก์ชันลด ก็คือนะครับอนุพันธ์ของ f prime มีค่าเป็น ลบนั่นก็คือ f double prime หรืออนุพันธ์อันดับสองของ f ก็ จะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ในช่วงเปิด เอ บี นั่นเอง ก็ ตัวนี้นะครับก็ ก็จะบอกเราว่าความสัมพันธ์นะครับเราสามารถที่จะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยหลังจากที่เราตรวจสอบ อนุพันธ์อันดับสองถ้ามากกว่าศูนย์นะครับเราก็บอกได้ว่ากราฟมันเว้าบน ในช่วงเปิด เอ บี นั้นในทางกลับกันนะครับในช่วงเปิดเดียวกันถ้า f double prime อนุพันธ์อันดับสองมันน้อยกว่าศูนย์นะครับที่เจ้า f มันจะเว้าล่าง คราวนี้นะครับก็จะมี จุดเปลี่ยนเว้านะครับเหมือนกับในฟังก์ชัน ของเรานะครับที่เราเคย ดูแล้วแต่ว่าบางฟังก์ชันมันไม่ได้ เพิ่มหมดนะครับหรือไม่ได้ลดหมดมันอาจจะเพิ่มเป็น ช่วงนะครับลดเป็นช่วง การ ลักษณะของเว้าบนเว้าล่างก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่า มันมีการที่มันเปลี่ยนเว้าได้นะครับ จุดเปลี่ยนเว้านะครับจุดเปลี่ยนเปลี่ยนเว้าก็ มันบอกบอกว่านะครับ ถ้าเรากางออกนะครับเรากาง กางออก นะครับ เป็นบวกนะครับถึงแม้ว่าบวกจะเล็กขนาดไหนก็ตามนะครับถ้าด้านหนึ่งนะครับถ้า ด้านหนึ่งมีลักษณะเว้าแบบแบบหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งเว้าแบบตรงกันข้ามนะครับก็จะถือว่า ตัวนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับ ตัวอย่างจุด A ตรงนี้นะครับ มาดูด้านด้านนี้ ตัวนี้เนาะเห็นชัดว่าเว้าล่างนะครับแต่ว่าตรงนี้เว้าบนนะครับตรงนี้ด้านดังนั้นตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับ ตัวตัวนี้เป็นยังไงครับตัวนี้ไม่ใช่จุดเปลี่ยนเว้านะครับเพราะว่าด้านซ้ายนะครับต่อให้กลาง สั้นแค่ไหนก็ตามมันเว้าบนนะครับตัวนี้เว้า ตัวนี้ก็เว้าอ่า ตัวนี้ก็เว้าบนนะครับ ผมขอเช็คนิดหนึ่งนะครับตัวตัวนี้ไม่ใช่จุดเปลี่ยนเปลี่ยนเว้าเพราะว่า f double prime มันจะเป็นศูนย์ทั้งสองด้านนะครับมันไม่เว้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับเส้นเส้นตรงจะไม่เว้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับตัวนี้ ด้านซ้ายเว้าบน ด้านขวาเว้าล่างนะครับตัวนี้เว้า ตัวนี้ด้านซ้ายเว้า ล่างตัวนี้เว้าบนนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะจะเป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าจุดที่จุด x ศูนย์ f x ศูนย์นะครับเป็นจุดเปลี่ยนเว้าแล้วนะครับ f double prime x ศูนย์จะเท่ากับศูนย์หรือหาค่าไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆการเช็คจุดวิกฤตนะครับ แต่ว่าจุดวิกฤตจะเช็คอันดับหนึ่งนะครับ ว่ามันเท่ากับศูนย์หรือหาค่าไม่ไม่ได้ไหมนะครับ แต่ตัวนี้คือเงื่อนไขจำเป็นนะครับของการเป็นจุดเปลี่ยนเปลี่ยนเว้า คือจะเป็นจุดเปลี่ยนเว้าได้จะต้องมีลักษณะที่ f double prime x ศูนย์จะต้องเท่ากับศูนย์หรือหาค่าไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้การันตีว่ามีลักษณะนี้แล้วมันจะต้องเป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ จงพิจารณาลักษณะความเว้าของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสามเราลองดูกราฟกันก่อนนะครับ แล้วลองดูดูว่าในการใช้นิยามกับในการที่เราทำความ เราดูจากภาพนะครับ มันสอดคล้องกันไหมตัวนี้ฟังก์ชันเป็นยังไงครับ ดูจากรูป มีลักษณะเว้าบนเว้าล่างในช่วงใดบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สังเกตได้ได้ว่ามันมีความเว้าล่างนะครับ ในช่วงเปิดลบ infinity ศูนย์นะครับ แล้วก็เว้าบนช่วงเปิดศูนย์ infinity นะครับ จุดเปลี่ยนเว้าอยู่อยู่ไหนนะครับ จุดเปลี่ยนเว้าก็น่าจะอยู่ที่ x เท่ากับศูนย์นะครับ f x เท่ากับศูนย์ตัวนี้อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของ x กำลังสามนะครับดูว่าสอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดเมื่อกี้ไหมนะครับ ตัวนี้ได้ สาม x กำลังสองนะครับพอหาอนุพันธ์อันดับที่สองได้ออกมาเป็น หก x นะครับ พิจารณาหาจุดที่ทำให้ f double prime เท่ากับศูนย์หรือ f double prime x หาค่าไม่ได้ ตัวนี้นะครับ เท่ากับศูนย์เมื่อไหร่ครับ ตัวนี้เท่ากับศูนย์ หก x เท่ากับศูนย์เมื่อ x เท่ากับศูนย์นะครับ มีจุดที่เปลี่ยนเว้าในลักษณะหาค่าไม่ได้ไหมนะครับหาค่าไม่ได้ ตัวนี้ไม่มีนะครับ และนะครับ ตัวนี้ f double prime x มากกว่าศูนย์เมื่อไหร่ครับ เมื่อ หก x มากกว่าศูนย์ก็คือเมื่อ x มากกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็หรือนะครับ ตัวนี้เขียนผลใหม่ x มากกว่าศูนย์ก็คือ x อยู่ในช่วงเปิดศูนย์ infinity นะครับ f double prime x น้อยกว่าศูนย์นะครับ หก x น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ก็คือ x อยู่ในช่วงเปิดลบ infinity ศูนย์นะครับ ดังนั้นเว้าบนนะครับ บนช่วงช่วงไหนครับ ก็ช่วงที่ f double prime x มากกว่าศูนย์นะครับจากจากนิยามหรือทฤษฎีบทที่เราเรียนแล้วนะครับเราก็ บนช่วง ศูนย์ infinity นะครับเว้าล่างเมื่อเป็นลบ infinity ถึงศูนย์นะครับ แล้วก็มีจุด x เท่ากับศูนย์นะครับ แทนค่า f f ศูนย์นะครับ f ศูนย์ ศูนย์กำลังสามก็ได้ศูนย์นะครับ ดังนั้น f f ศูนย์ ก็คือศูนย์นะครับ ดังนั้นจุดขอไปครับ จุดศูนย์ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเว้า นะครับ การเช็คก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ตรงไปตรงมาก็คือเช็คจาก f double prime นะครับ แล้วเราจะต้องจำว่าถ้ามากกว่าศูนย์นะครับ มันก็คือเว้าบนนะครับ ถ้าน้อยกว่าศูนย์เว้าล่าง ลองมาดู อีกตัวนะครับ จงพิจารณาลักษณะความเว้าของฟังก์ชัน x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองลบ เก้า x ลบ ยี่สิบสอง ตัวนี้เรา ไม่น่าที่จะพลอต เองได้โดย โดยไม่ใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ตรงนี้เราลองใช้ ดูจาก อนุพันธ์อันดับสองนะครับอนุพันธ์อันดับหนึ่งนะครับ สาม x กำลังสองบวก หก x ลบ เก้า อนุพันธ์อันดับสองนะครับเท่ากับ อนุพันธ์อันดับหนึ่งเคยหาแล้วนะครับ อนุพันธ์อันดับสองก็จะได้ หก x บวก หก นะครับ พิจารณานะครับขั้นที่สาม พิจารณาจุดที่ทำให้ f double prime x เท่ากับศูนย์หรือ f double prime นะครับหาค่าไม่ได้นะครับตัวนี้จะ หาค่าไม่ ไม่ได้ตัวนี้นะครับ f double prime x เท่ากับศูนย์ ตัวนี้สังเกตว่ามันหาค่าได้หมดนะครับ ดังนั้นก็เราก็จะดูว่าเฉพาะ x ที่ทำให้ค่าของมันเป็นศูนย์นะครับ f double prime x เท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่อ f double prime หก x บวกหกเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ต่อเมื่อ หก x เท่ากับลบหกก็คือ x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับ หก x บวกหก ตัวนี้จะมากกว่าศูนย์เมื่อไหร่นะครับ เราก็มา มาพบกันนะครับ หก x บวกหกมากกว่า ศูนย์นะครับ ตัวนี้ f double prime เนาะก็จะ ลบ หกนะครับก็ x มากกว่าลบหนึ่ง เมื่อ x มากกว่าอ่าโทษมากกว่าลบหนึ่งนะครับ มากกว่า ลบหนึ่งคือ x อยู่ในช่วงอะไรครับ ก็ช่วงเปิดลบหนึ่ง infinity นะครับ แล้วก็ถ้าเราเราคำนวณว่ามันน้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็เครื่องหมายนี้ก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าน้อยกว่านะครับตัวนี้ก็จะได้ว่าเมื่อ x น้อยกว่าลบหนึ่งนะครับ ก็คือ x อยู่ในช่วงเปิดลบ infinity ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็เว้าบนช่วง ที่ f double prime มากกว่าศูนย์นะครับ ก็คือช่วงเปิดลบหนึ่ง infinity แล้วก็เว้าล่าง f double prime น้อยกว่าศูนย์นะครับ จากข้างบนก็คือช่วงเปิดลบ infinity ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเป็นเว้านะครับเรื่องตรงนี้นะครับ f double prime เท่ากับศูนย์เราหาแล้วว่าก็ต่อเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ จุดที่ x เท่ากับลบหนึ่งแล้วก็ f หนึ่งนะครับ f หนึ่งอ่า f ขอไปครับ f ลบหนึ่ง f ลบหนึ่งแทนค่าลบหนึ่งลงใน ลงใน x กำลังสาม ลงในฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังสามบวกสามลบหนึ่งกำลังสองลบเก้าลบหนึ่งลบยี่สิบสองนะครับลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้ หนึ่งนะครับ ลบเก้าลบหนึ่งคูณกันบวกเก้า ลบยี่สิบสอง ตรงนี้สิบสอง ลบสิบลบสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็คือลบหนึ่งลบสิบเอ็ดนะครับเป็นจุดเปลี่ยน เว้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบทบาทของอนุพันธ์อันดับ สองนะครับในการที่เราจะดูว่ากราฟของเรานะครับ มันเว้าบนช่วงไหนนะครับ เว้าล่างบนช่วงไหน แล้วก็นะครับมีจุดเปลี่ยนเว้าที่ใดนะครับ ในคลิปหน้าก็ยังเป็นบทบาทของอนุพันธ์อันดับสองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไปช่วยในการเช็คสิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วก็คือ จุดสูงสุดสัมผัสกับต่ำสุดสัมผัส สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ